อันนี้คือผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้ออนซอนนะคะ ผสมน้ำ ดอกบัวดิน ดอกใหญ่ขึ้นมากเลย จากที่เคยเป็นดอกเล็กๆ ไม่มีดอก ใช้ไปได้สามวัน ก็ออกดอกสะพรั่งเลย ออนซอนฉีดพ่นเบาๆ คือจริงๆตั้งใจจะฉีดกุหลาบ แล้วมันเหลือไปโดนบัวดิน ก็เลยโอ้โห บานเต็มไปหมดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ปลูกสวนไม้ดอกสวนกุหลาบนี่เหมือนกุหลาบขายเลย ดอกตุ้มๆทั้งนั้นเลย บัวดินนะคะ บัวดินนี่ดอกใหญ่สวยงาม สวยงามจริงๆ ตอนนี้ ทำสวนบัวดิน สำหรับปลูกโชว์นี่สวนดอกไม้ที่ทำดอกไม้โชว์ เป็นแนวผสมผสานไม่ต้องใช้เคมี สวยมากสวยมากค่ะ ต่อไปนะคะ กุหลาบนะคะ กุหลาบ จากดอกเล็กๆนะคะ กลายเป็นดอกใหญ่ ฟูฟอดใหญ่โต บึ้มสวนมะลิ ไม่ได้ฉีดโดยตรง ได้รับละอองจากกุหลาบ ดูสิดอกโผล่ขึ้นมาทั้งดอกทั้งก้าน แตกตาขึ้นมาเต็มเลย ซูมให้ดูตรงนี้ แตกกิ่งแตกก้าน กระตุ้นการแตกตาของดอก เต็มต้นเลย คุ้มคุ้ม
I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime.